เล็ง ทำไมไม่เคยมีใครบอกผมอะทำไมไม่บอกฉันไอ้กฐิน จากวันนั้น ชีวิตผมก็เปลี่ยนไปอย่างไม่ทันตั้งตัว
ไอ้ทุยมันเอาแต่เดินป้วนเปี้ยนไม่ยอมไปไหนก็เพราะห่วงเจ้านายคนเดียวของมันมันจะตายซะก่อน ถ้าเอ็งทำไม่ได้เอ็งก็แพ้ควายมีสติได้แล้วทิว
ทุย ฉันจะไม่ยอมแพ้แกหรอกนะฉันจะรักษาสมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ฉัน เข้าใจไหม ไง ไม่เจอตั้งนานสบายดีไหม
เด็บกลับบ้าน
แล้วนี่มันใกล้ถึงวันแข่งวิ่งควายแล้วจะหาควายตัวไหนมาแทนครับพ่อกำนัน
ทุย ทุยอยู่ไหน ทุย ทุยหายไปไหนอะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครใช้ควายจริงไถนาแล้ว มันต้องควายเหล็กนี่มันถึงจะทันกินเอาไอ้ทุยไปชั่งกิโลขายได้เลย
ไปคุยข้างนอก เฮ้ย
ควายมันก็หน้าเหมือนกันหมดเลยแล้วจะรู้ได้ไงว่าตัวไหนคือทุยอะ
ไม่เหมือนไม่มีควายตัวไหนเหมือน
แค่สัญญาปากเปล่าๆควายตัวเนี้ยก็ยังไม่ใช่ของแกพ่อเดิมพันไว้สูงมากนะแกต้องชนะขาดเท่านั้น
ทุยจ๋าวันอาทิตย์ที่ 25 และวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคมนี้เวลา 20:30 น.ทาง ThaiPBS